อร่อยมาก
คิวที่สามเขาบอกรอสักชั่วโมงหนึ่งเขากำลังเร่งให้อยู่
ชั่วโมง rare item สุดๆทำอะไรกันอยู่ เขาทำอะไรกันอยู่อะคะ
ไม่รู้
ไม่รู้นะ ดูดิ แม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้นะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดราชาธิวาส
คนสงสัยแบบว่ามามาวัดอีกแล้ว
มาวัด <laughs> เป็นคนชอบมาวัด เที่ยววัด
ไม่ใช่
รู้สึกแบบ
ไม่ใช่ ปกติเราคนปกติเวลาเราจะไปหาร้านกินใช่ป่ะ
อืม
หลายคนคงแบบมีปัญหาคล้ายๆกันนะว่าจอดรถไว้ไหน
อืม อืม
ทีนี้ในกรุงเทพอะ
อืม
วัดอะเยอะมาก
อืม
เราเลยคิดว่าแบบวัดอะน่าจะเป็นจุดอะจอดรถที่ดีที่สุดในการเดินทางไปไหนมาไหนอะ
อืม
หลายคนอาจจะงงไงเอ๊ะทำไมมาวัดบ่อย
ร้านไหน
อยู่ตรงหน้าชุมชน
อารีโภชนาเนี่ยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ โอเค
นี่ตรงนี้นี่มาอีกหน่อยอืม
อันนี้ใช่ไหม อันนี้เหรอ
นี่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 
อ๋อ เป็ด
ราชาเป็ด
ราชาเป็ด
ฮะ
ร้านราชาเป็ด
ค่ะมีข้าวก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ร้านราชาเป็ด
เอาไหมใกล้พี่เดี๋ยวขอนั่งทานแล้วถ่ายวิดีโอตรงนี้กันหน่อยนะไอ้ตรงนี้แดดตรงนี้แดดร้อนไหมครับเนี่ยไม่ร้อนนะ
เอามุมไหน อ่ะตอนนี้แล้วกันนะ
ต้องจดไหมผมต้องจดไหม
ไม่ต้องจดครับสั่งเลยครับ
อ่า ผมเอาเอาเกาเหลาต้มยำ
อืม ไหนขอดูหน่อยมีเมนูอะไรบ้าง
นี่ไหม เกาเหลาต้มยำเป็ดน้ำข้น
ครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
เอาเลือดปะครับ
อ่าเอาเลือดไหม
เอาค่ะ
เอาเอาครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนะพี่
ครับผม
แล้วก็ก็เอาอันนี้ไหมไอเป็ดกระเทียมนี่เอาเป็นราดข้าวได้ไหมครับ
ครับผม
เอาเป็ดก็คือใช้เป็ดพะโล้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เป็ดพะโล้กระเทียมราดข้าว
อ๋อ คือที่นี่เน้นเป็ดพะโล้เลย
ค่ะค่ะมีมีแต่เป็ดพะโล้อย่างเดียวค่ะ
อ๋อค่ะแล้ว
ข้าวหน้าเป็ดผัดชาเป็ดโหระพาเป็ด
ค่ะ
เกาเหลาเป็ด
ค่ะ กี่จานละ
เดี๋ยวสัก
กี่จานแล้วคะ
ฮะ จำไม่ได้
กระเทียมหนึ่ง
อ่า
โหระพาเป็ดหนึ่งเกาเหลาต้มยำหนึ่ง
ครับ แค่สามไหมอ่ะ
ครับผม
เอาอีกไหมเอาอีก
เอาอีกอย่างหนึ่งเอาสี่เอาสี่
น้ำมันหอย
กินเยอะ
เออน้ำมันหอยเออน้ำมันหอยน้ำมันหอยอ๋อแล้วพี่มีด้วยเป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ราดกะเพราเป็ดเหรอ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเหรอ
ก็คือผัดกะเพราแล้วลวกเส้นแล้วราด
อ๋อเอาไหมก้อยเอาบะหมี่
เอาสิ เอาเอาแหม
งั้นเอาเอาบะหมี่เหลืองนะราดราด
หิวขนาดนี้
ราดราดกับราดกะเพราเป็ด
หิวขนาดนี้เดี๋ยวจานเจิญช้อนทรงช้อนส้อมกินให้หมด
อ่ะไปถ่ายภาพนิ่งมาเรียบร้อย กินได้กินได้แต่ที
อะไรนะมันคือเกาเหลาต้มยำ
เกาเหลาต้มยำน้ำข้นเป็ดพะโล้
น้ำข้นเหมือนปกติเราจะกินต้มยำกุ้งใช่ป่ะอันเนี้ยคือ
ใช่ใช่
feel เดียวกันใช่ไหมอูแต่น่ากินมากน่ากินมาก
เปลี่ยนเป็นเป็ดพะโล้ อ่ะลองนี่ก่อนไหมต้มยำน้ำข้นเป็ด
อ่ะบรรเลงเพลงออร์เคสตราเลยงานนี้น่ากินมากๆอ่ะ <laughs> คือไม่ค่อยเห็นหน้าตาอย่างนี้เนอะคือเขาจะผัดสไตล์แบบเยิ้มๆอ่ะให้ให้ดูของตากล้องอ่ะดูดิจะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะเน้นน้ำมันหอยใช่ปะ
อืม อันนี้อะไรอันนี้ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นผัด
กะเพรา
ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นผัดใบโหระพา
อ้าวเหรอก้อยเข้าใจว่าเป็นกะเพราแต่ของพี่ก้อยอ่ะมันคือไอ้นี่เลย
เออ กะเพรา
น้ำมันหอยเป็ดน้ำมันหอยใส่เลือดด้วยเท่าไหร่อะคะ
อืม หกสิบบาท
แล้วที่สำคัญเนี่ยเห็นเขาอย่างนี้นะเขามีน้ำจิ้มอันนี้ด้วยนะซีฟู้ด
จิ้มซีฟู้ดอ๋อ
ซีฟู้ดแซ่บแซ่บเวอร์ กินเลยไม่รอแล้ว ไม่สน แต่กล้องถ่ายไปนะ โอ้ย น้ำลายแตก
ผมได้ประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนนะครับ ตอนนี้เป็นแผนซ้อมเผชิญเหตุเพลิงไหม้นะครับของชุมชนนะครับจำลองสถานการณ์เหตุเพลิงไหม้นะครับ ในชุมชนว่าเราจะทำ
ต้มยำเขาจะเหมือนเกาเหลาเป็ดอะนะเพียงแต่เขาใส่แบบก็คือใส่เหมือนเกาเหลาเลยอะใส่เลือด
อืม อืม อืม
ใส่มีอันนี้มีถั่วงอกด้วย
ก็เยอะอยู่นะเครื่อง
อ่าแล้วก็มีเนื้อเป็ด
เออ
เพียงแต่จินตนาการว่ามันไม่ใช่น้ำพะโล้อะมันเป็นน้ำต้มยำน้ำกุ้งเอ้ยต้มยำต้มยำกุ้ง
เออใช่ เออ เออ
ต้มยำน้ำกุ้ง
เฮ้ย แต่เราอยากกินน้ำพะโล้เขาอะ เอาอีกไหม
อืม
คืออยากกินมากเลย
ขอเขามาชิมได้ไหมขอเขามาชิมได้ไหมมันเยอะเดี๋ยวกินไม่หมด
โอเค
ขอเขาแบบเป็นถ้วยมาชิมได้ไหม
เออเพราะเขาเน้นเป็ดพะโล้อะ
อืม
แล้วเรายังไม่ได้กินเลยอะ น้ำพะโล้เขาอะ
ไม่แต่ร้านเนี่ยดูจากเมนูแล้วเนี่ย คือเขาเอาเป็ดเนี่ยมาทำแบบหลากหลายไง
ใช่
มาทำเป็นเมนูอื่น ๆ ที่หลากหลาย คือเปลี่ยนจาก
อืม
เนื้ออย่างอื่นอะมาเป็นเนื้อเป็ดอะ
เออ
จริงๆมีมากกว่านี้นะมันเมนูเมื่อกี้ที่ดูอะแต่สั่งมาเต็มโต๊ะอะคงกินไม่หมดอะ
เออ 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 ถ่ายให้แล้ว ถ่ายให้ดูแล้ว
อืม
อันนี้คือผัดใบโหระพานะ ไม่ใช่กะเพรา
อันนี้ใช่ใช่ใช่แต่มันก็ผัดแบบดูแล้วเหมือนผัดแบบทรงแบบผัดกะเพราอะ
อืม
เพียงแต่เปลี่ยนจากใบกะเพราเป็นใบโหระพา
อืม
ดูวิธีการใส่พริกใส่อะไรเหมือนกันเลย
อะ ซูมหน่อย ซูมหน่อย ดูหน่อย ขอดูหน่อย
มีเลือดมาให้ด้วย
เออ แต่เจ๊เขาจะถามตลอดนะว่าเอาเลือดไหมนะ
บางคนอาจจะไม่กิน
อืม เป็นไง เป็นไง ได้กลิ่นไหม ได้กลิ่นไหม กลิ่นโหระพา นั่งอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นเลยนะ คนกินก็น่าจะได้กลิ่นชัดเลยนะ ฮะ
เหมือนเหมือนเหมือนผัดหอยลาย เหมือนผัดหอยลายอะที่ไม่ได้ใส่พริกเผาอะ
เออ ใช่ไหมก้อยได้กลิ่นใบโหระพาเลย
อืม
จานนี้ตากล้องกินอิ่มไหม
โหจริงๆจานเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ย
แต่ดูสิ คือด้วยความที่อยากรู้รสชาติมันนะนะ อืม ก็เลยสั่งมาซะเยอะเลย
เพราะว่าเยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ย
เออเออ
เดี๋ยวก้อยลองกินนี่ดีกว่า
อืม
อะไรวะเนี่ย
อันนี้กระเทียมกระเทียม
กระเทียมใช่ไหม
อืม อันนี้เป็ดกระเทียม แต่มันหน้าตามันจะคล้ายๆกับที่พี่ก้อยกินตอนแรกเลยคือไอ้น้ำมันหอยใช่ป่ะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาจะไม่ใส่น้ำมันหอยหนัก
อืม
มันจะไม่มีความเข้มข้นของน้ำมันหอย แต่มันจะเป็นแบบผัดทอดกระเทียม
อันนี้จะผัดแห้งๆอะ
ใช่อืม
ไอ้น้ำมันหอยอะผัดแบบเหมือนน้ำฉ่ำ
อืม แต่อันนี้กำลังมองหาแต่เขาไม่มีซอสพริกให้นะ ลองกินกับน้ำปลาพริกดูแต่ขอกินอันนี้ก่อนแล้วกัน อืม
ๆไอ้ไอเนี้ย อันเนี้ยก็
อืม
เขาให้กินกับซีฟู้ด
อุ๊ยอร่อยว่ะ
อืม
คือเป็ดนุ่มเลยอะ แล้วก็หอมกระเทียมพริกไทยเลย ดีมาก หัวอร่อย เป็ดนุ่มมากเลยชามนี้จะมีรสหวานนิดๆด้วย จะไม่ใช่แค่แบบเค็มมันนะ แต่ที่ชอบคือหอมกระเทียมพริกไทย จริงๆ จานเดียวก็อยู่แล้วนะจบ แต่วันนี้เราไม่ได้สั่งไข่ดาวไข่เจียวนะ จริงๆเจ๊มีป่ะ
มีมีมี
อืมหืมอร่อยชอบ คือชอบสองจานเลยอะเลือกไม่ได้อะเนี่ยเขาคล้ายๆกันนะ แต่พอกินแล้ว character เขาจะไม่เหมือนกันเลยนะ
อันนี้จะมีความฉ่ำความฉ่ำหน่อย
คืออันนี้จะแบบชุ่มฉ่ำ แต่จริงๆเขาไม่ได้โรยกระเทียมให้นะก้อยไปขอเขาอืมเพราะ
เขาโรยให้แต่เขาโรยให้น้อยไม่ใช่เหรอ
เออติดอะติดต้องมี
ไม่เขาโรยให้แบบตอนแรก
ไม่มีนะอืม
อ๋อไม่มีฮะ
ไม่มีนะเขาผัดน้ำมันหอยเลยอะคือแต่เราติดกระเทียมแต่เป็ดเขาอร่อยเลยค่ะ บอกได้เลย อืมเลือกไม่ได้จริงๆอันนี้แหละนั้นอะ
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ไปกินเป็ดอ่ะเป็ดมันไม่มีกลิ่นคาวแล้ว
อืม
ทุกร้านอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงเขาอะไรแบบมันเป็นเป็ดเลี้ยงหมดอ่ะมันไม่มีใครเอาเป็ดธรรมชาติมาทำหรอก
ใช่ไหม อืม อืม ให้ตากล้องกินบ้างลืม ลืม <laughs> กินอยู่คนเดียว
นี่เดี๋ยวลองอันนี้ดีกว่า
อืมอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวลองก่อนนะเดี๋ยวเส้นเส้นมันจะติดนะอืมนี่เป็นเป็นปกติไอ้บะหมี่ป๊อเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยมันเหมาะกับเส้นบะหมี่ป๊อที่
อืม อืม
แต่อันนี้เอามาทำเป็นกะเพราราดในบะหมี่ป๊อ
อืม อ๋ออันนี้กะเพราใช่ไหม
เป็นกะเพราเป็นกะเพรา
กะเพราราดบะหมี่
ใช่
อ๋อ แต่เส้นเปาะ
อย่าเส้นเปาะเส้นยังไม่ติดนะ
จัดเลยจัดเลยตากล้อง เอาสาวยาวๆเลย อืม มีคนชอบถามก้อยอะว่าแบบกินหมดหรือเปล่า อืม กินไม่หมดค่ะ แต่เดี๋ยวครั้งหน้ามั่นใจว่าจะเอากระป๋องมาใส่ <laughs> เพราะว่าคือพอมานานๆมาทีใช่ไหมมาแบบไม่ได้มาบ่อยอะเราก็รู้สึกว่าอยากจะให้มันรู้รสอะทุกจานเลยว่ามันเป็นยังไงอะเนอะว่าไหมอืมเพราะดูเมนูมันแบบมันน่ากินมากเลยอะแต่ละอันอะแล้วราคาไม่แรงหกสิบบาทอะคิดบวกลบง่าย ๆ เลยเนอะคูณเข้าไปอร่อยปะเส้นเป็นไง
เยอะด้วยเยอะด้วย
ให้เยอะเนอะ
อืมอันนี้ก็ให้จินตนาการว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดแห้งใช่ไหมมันมีเปาะฮะ
อืม
เพราะมันมีเนี่ยมีถั่วงอกอะไรด้วย
เออ
แต่ว่าเอามาเอากะเพรามาใส่แทน
เออ ใช่ไหม
แทนที่จะเป็นเป็ดพะโล้เฉยๆอะกลายเป็นเป็ดกะเพราอืม
เออ ใช่ไหม พูดถึงอ่ะ ถ้าเจ๊แกขายดีๆอ่ะแกมีกำลังอ่ะ แกเพิ่มเป็ดย่างด้วยคงขายคงมันน่าดูเลยนะ
อืม
กินกันแบบสั่งกันอร่อยเลยนะ เจ๊จอยเคยทำเป็ดย่างไหม
เอาแต่ในรูปนั่นมันเป็ดย่างนะในรูปอะ
ทำผิด
เอาทำผิด
อ่ะให้ดูให้ดูในรูปเนี่ยคืออันเนี้ยมันมีเป็ดย่างอ่ะ เออ
ซีพีมันทำมาให้ผิด
แล้วเจ๊เห็นเจ๊ไม่ขำเหรอตอนแรก เลยทำเลย
เฮ้ยแต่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 อันนี้ดีมากเลยนะไอ้บะหมี่เนี่ยกะเพราเนี่ยเดี๋ยวก้อยลองเดี๋ยวก้อยลองใช่
อืม ดีมากเลยใช่ไหมดีดีมากเลยใช่ไหมอืม
อืม
ค่ะเอาตังค์ด้วยพ่อพรก็สิบจ้ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนมือหน่อยนะคะ ขอลองชิมบ้างอ่ะ
พอทานได้ทุกเมนูใช่ไหม
จะถ้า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 เจ๊ถามว่าพอทานได้ทุกเมนูป่ะ
เยี่ยมเลย
ถ้าถ้าชมเนี่ยจะดูแบบว่า เดี๋ยวเจ๊จะเหลิงว่ะไม่เหลิงใช่ไหมไม่เหลิงใช่ไหมเนี่ยคนนี้เขาบอกอร่อยมาก เนี่ยบะหมี่
บะหมี่รา
แต่เออไอเนี่ยอร่อยทั้งสองจานเลยที่ก้อยกินอ่ะ
อ่าเมนูนี้อ่าอะไรนะ ญี่ปุ่นมาต้องทาน
อันไหน อันนี้เหรอ แล้วเขากินเผ็ดได้เหรอ
เขาสั่งแบบไม่เผ็ดไง
อ๋อเหรอ เจ๊จอยอย่าว่างั้นอย่างนี้เลยอยากชิมน้ำพะโล้อะขอชิมถ้วยหนึ่งเล็ก ๆ ได้ไหมคะ
เอาแต่น้ำพะโล้อย่างเดียว
ได้ไหมเออ มาถึงร้านเจ๊เขาแล้ว คือไม่กินน้ำพะโล้ไม่ได้อะอันนี้ลองดู อืมบะหมี่นุ่มมาก จริงๆก็รู้แหละว่าเขารับมานะ แต่คือแบบลวกได้กำลังดีอะจังหวะดี นี่เนื้อเป็ดฉ่ำไหม
น้ำพะโล้น้ำก๋วยเตี๋ยวนี่นะ
ใช่
ครับ
ที่เวลากินเกาเหลาอะเจ๊
อ่า
อืม
อ่ะตะกล้องลองชิมน้ำซุปแล้วกันเนาะ
อ่า อันนี้ไม่ได้สั่งนะแต่ขอแต่ขอแต่ขอเขามาชิม
สีไม่ดำมาก สีไม่ได้ดำมากนะ ร้อนไหมคะ ร้อนอยู่เลยก็ตักออกมาจากหม้อเลย
อย่างร้อนอ่ะ อืม
อืม
เฮ้ยแต่อร่อยเลยอ่ะอืมปรุงรสปรุงรสอร่อยเลยอ่ะก็คือหวานเค็มกำลังดีอ่ะ
โหยอยากกินน่ะ ขอลองบ้าง โหยอร่อยอ่ะ เค็มๆ หวานหวานๆนิดๆนะ แต่มันจะมีความหอมอะไรอ่ะ
อืม
เครื่องยาจีนป่ะ
ไม่อะน่าจะเป็นพวกพวกตับพวกไอ้พวกแบบสามเกลอมากกว่า
โหยอร่อยอ่ะ
พวกรากผักชีอะไรพวกเนี้ย
ก็รู้สึกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวทันทีเลยพอกินน้ำซุปเจเขา เดี๋ยวให้เรากล้องลองชิมของพี่ก้อยดูดีกว่า แล้วจะรู้ถึงประสิทธิภาพและอานุภาพของมัน
อันนี้อันนี้อะไรนะน้ำมันหอย
น้ำมันหอยกินแล้วตาโตหน่อยดิ จะได้สมกับคำที่ตะกี้พูดอ่ะ เป็นไงอานุภาพมัน
ให้แสดงให้ให้แสดงตาโตฮะ
เป็นไงดีวะ
จริงเนื้อเป็ดอะเขานุ่มฉ่ำอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
อันนี้ไอ้ไอ้น้ำมันหอยเนี่ยมันช่วยทำให้ให้ให้ความฉ่ำมันเพิ่มมากขึ้น
ใช่ มันอร่อยมาก
อืมเพราะว่าน้ำมันหอยมันมีรสชาติไงจริงๆเป็ดเนื้อเปล่าๆเนี่ยเขาก็มีรสชาติจากพะโล้อยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดใครชอบความเข้มข้นเนี่ยน้ำมันหอยมันจะแบบบีบให้มันแบบฉ่ำขึ้นไปอีก
อืมอืมอืม อืม
อืมเอาเป็นว่าเป็นแบบเราถ่ายร้านเป็ดมานะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเอามาทำแบบเป็นเมนูตามสั่ง
อืม อืม
แต่ไปทำเป็นหม้อดินมั่งขายอะไรมั่งทำซุปทำอะไรมั่งเต็มที่ก็แบบทำข้าวต้มเป็ด
อืม อืม
อืมแต่อย่างเงี้ยมันเหมือนอยู่ในร้านพวกร้านข้าวต้มอ่ะ
อืม
อืมข้าวต้มตอนเย็นที่เขาแบบสามารถเอาเป็ดอะมาทำเมนูได้หลากหลายมากมากขึ้นอ่ะแต่ร้านเจเขาเป็นเป็ดขาวก๋วยเตี๋ยวเป็ดไง
อืม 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 ชื่อเขาได้เลยนะราชา
คิดว่านะ
เออ เราบอกไปยังว่าชื่อร้านราชาบอกไปแล้วนะเออ
บอก อืม
เออ
ไม่ไอราชาเนี่ยน่าจะมาจากวัดราชา
อ๋อ นึกว่าเป็น king
เขาเขาอยู่หน้าชุมชนในเนี้ยมันจะเป็นชุมชนชุมชนวัดราชา
อืม เออ อ๋อ King of Duck นะ
อืมคนในชุมชนคงรู้จักดี อันนี้คือนี่ใช่ไหมกระเทียมใช่ไหมผัดกระเทียมใช่ไหมอืมไอ้กระเทียมเนี่ยมันต่างจากน้ำมันหอยตรงที่แบบ มันจะมีกลิ่นพริกไทยอ่ะ มีความร้อนๆจากพริกไทยอ่ะเติมเข้ามา
ใช่ อืม อืม
แล้วทำแบบ ถ้าใครชอบแห้งๆอ่ะก็ตักกระเทียมถ้าชอบแบบฉ่ำๆอ่ะฉ่ำๆเข้มข้นก็เป็นน้ำมันหอย
เออ เออ แต่ผัดน้ำมันหอยของเจ๊เขาจะไม่ได้ใส่พวกแบบต้นหอมหรืออะไรอย่างนั้นนะ เห็ดเหิดไม่มีนะ
อืม อืม
คือเขาจะผัดแบบห้วนๆอย่างนั้นเลยอ่ะเออเรียกได้ว่าเป็นคนแบบว่าตรงไปตรงมา
แต่แต่แต่ไอ้สไอ้สองจานเนี้ยมันเหมือนมันถูกออกแบบมา แล้วมันต้องการไข่ดาวนะ
ใช่ แต่
มันเหมือนมันต้องการไข่ดาว
มันเยอะแล้วนะ ก็เลยไม่ได้สั่งเพิ่มอ่ะลองแบบพอให้รู้รสอะแต่อยากกลับมากินอีกนะ
อืม
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเขาอ่ะบอกได้เลย
อืม ในเมื่อไม่มีไข่ดาวนะทดแทนด้วยซีฟู้ดแล้วกัน
เออ เออ
ได้ความเปรี้ยวเติมขึ้นมาตัดเลี่ยน อืม
อืม
ทดแทนไข่ดาวได้จิ้มซีฟู้ดไอเดียบอกว่าไงนะน้ำจิ้มซีฟู้ดคือทุกอย่างฮะ
อืม แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง
กว่าแล้วนั่นน่ะ
อิ่มแล้วนะ อิ่มแล้ว เจ๊โอนได้ไหม
สแกนเลยค่ะ
สแกนได้เลยนะคะเท่าไหร่เจ๊
ได้ สามร้อยค่ะ
สามร้อยพอดีเลยเหรอคะ
ค่ะถ้วนค่ะ
อ๋อ น้ำฟรี
ค่ะ
น้ำฟรี
กันติชา
อยู่ใน
ใช่ค่ะ
อ๋อ ในร้านก็มีโต๊ะด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อทั้งหมดกี่โต๊ะเนี่ยเจ๊
นี่นะนี่นะไปแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
เยอะอยู่เนอะ
ค่ะ
อืม ไปแล้ว
เป็นไงบ้างอร่อยอยู่ไหม
อร่อย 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 ชอบชอบ ไปแล้วเจ๊บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ซอยเขาเงียบจริงนะ ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังอะดู เงียบมากเลย วันนี้ตอนเช้าที่สงสัยว่าทำไมรถมันเยอะไง
อืม
เขามีซ้อมแบบซ้อมซ้อมดับไฟ <laughs> ให้ซ้อมหนีหนีไฟไหม้กัน พี่แถวเนี้ย มันจะมีคุณป้าคนหนึ่งอะเขาขายพวกมันเชื่อมอะไรพวกเนี้ย
ประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสองแล้วแต่เวลาครับ
อ๋อเขาจะมาครับช่วงบ่ายสอง
เดี๋ยววันนี้จะมากินมันเชื่อม ซึ่งคุณยายไม่ขายอยู่ริมถนนแล้ว ขายอยู่ในบ้าน เพราะว่าขายดีมาก ไม่ต้องเข็นออกไปแล้ว แล้วก็มีคนมายืนรอซื้อ
มีแฟนคลับ FC กำลังรออยู่
อ๋อ สวัสดีค่ะ
คุณยายยังทำไม่เสร็จเหรอครับ
ค่ะ ร้านไหนอะคะ
อ๋อ นี่มันรอนานยังครับ
เขามารอนานแล้วนะ
<laughs> อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกถ้าคิวเยอะก็ไม่เป็นไร อ๋อคุณยายอยู่ในบ้านเลย คุณยายไม่ออมออกมา ก็
เคยเคยมาซื้อยังครับ
บ้านนี้เหรอคะอ๋อ
อร่อยไหมครับ อร่อยใช่ไหมอร่อยมาก
แล้วแล้วขอโทษค่ะ อันนี้รอคิวหรือรอคุณยายออก รอคิว รอรับคิวเหรอคะอ๋อ
พี่ก้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ก้อยลงนี่ไม่ต้องมาซื้อแล้ว
โอ้โหไม่แล้วมั้งคะแสดงว่าอันนี้รอรับคิวคุณยายค่ะอ๋อแล้วคุณยายเริ่มให้คิวกี่โมงคะ
ไม่ไม่คือจำไว้ใครมา
ค่ะ
ผมมาผมคิวที่สามเขาบอกรอสักชั่วโมงหนึ่งเขากำลังเร่งให้อยู่
โอ้ ชั่วโมง rare item สุดๆเออ
ถอยไหมถอยถอยไปตั้งหลักก่อนนะ
หอยไปตั้งหลักก่อนอึบอึบสู้ๆไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนสมัยก่อนนะเราเคยมาถ่ายร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊เอง แล้วตอนขาออกไปเราเจอนานแล้วนะ ตอนนั้นถ่ายเจ๊เองแบบ
นานมากแล้วใช่
เกือบสองปีอะเราเจอคุณยายคนหนึ่งไงแกเข็นเหมือนมันเชื่อมกล้วยเชื่อมอะแล้วคนแบบมุงเต็มเลยนะ อยู่ตรงหน้าวัดบวรอะผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ไม่กี่ไม่กี่เดือนนะคุณยายก็ดังมาก
อืม อืม
อ่าเราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยววันเนี้ยลองกลับมากินเดิมเดินถามมาเรื่อย ตั้งแต่แบบที่จอดรถบางลำพูเดินถามมาเรื่อยจนเจอพี่วินมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าคุณยายไม่ได้ออกมาขายแล้ว แกมาขายอยู่หน้าบ้าน
อืม
แล้วพอเข้าไปเมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ
ตามภาพที่เห็นอืม
อ่าพี่คนคิวที่สามอ่ะเขาบอกว่าอีกชั่วโมงหนึ่งเขาได้อะแล้วเรานับคนดูแล้วเหมือนเราคิวที่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
จริง ๆ ถ้าบ้านเราอะอากาศมันเหมือนตามพวกญี่ปุ่นเกาหลีหนาวๆเย็นๆอะก็คงจะพอนั่งรอได้นะ
อืม
แต่อันนี้หน้าบ้านแกแดดส่องด้วยอะ
ใช่อย่างนั้นเราตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราถอนทัพก่อนดีกว่า
อืม ถอนทับก่อน
แล้วเดี๋ยวเราเดินไปตรงเนี้ย
ฟ้าฝนมาเหมาะค่อยมา
อ่าใช่ เมื่อกี้
น้ำแข็งใสใช่ไหมตะกี้ที่บอกอะเออ
ใช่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 มีพี่บินเขาแนะนำว่า ถ้าเกิดอยากกินขนมทางนี้ก็มีอ่ะเดี๋ยวเดินไปดู
เออหลบร้อนไปพึ่งเย็น อันนี้ชื่อร้านอะไรเหรอคะ
โบเกียจะมีค่ะ
เจ๊มีโอ้ก็มีอยู่ตลอดทุกวันเลย <laughs> ค่ะเจ๊มีขนมโบกเกียเจ้าเก่าบางลำพูข้างศาลเจ้าพ่อหนู เปิด 10โมง40 ถึงบ่าย3โมง30 ใช่ไหมคะ จะมีหยุดวันจันทร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค แล้วมันมันก็คือโบกเกียเลย
ใส่ทุกอย่างให้หมด
น้ำเชื่อมอย่างเดียว
มีน้ำเชื่อมกับน้ำตาลทรายแดง
อ๋อค่ะค่ะได้
น้ำตาลทรายแดงแบบโบราณ
ค่ะ
เป็นน้ำแล้ว
ค่ะค่ะ
ไอ้ไอ้นี่เป็นที่เขาเรียกว่าโบกเกียครับ
โบเกียค่ะ อันนี้คือเหรียญมุ่งค่ะ
อ่า
อันนี้คือน้ำตาลทรายแดง
ใช่ค่ะ
อันนี้มันจะหวานกว่า
เออหวานกว่าค่ะ
หวานเหมือนกันนั่นแหละแต่มันหอมคนละแบบ
เอองั้นเอาน้ำตาลทรายแดงอย่างเดียวดีกว่า ลองดู
ไส้แดงมันหวานน้ำตาลอ้อยเคี่ยวอ่ะ
แค่หนึ่งแล้วเนี่ย
หอมเหมือนน้ำตาลอ้อย
นี่จานนี้ของเรา
อะไรนะครับ
โอ้โห
ใช่ใช่
จุดหมายปลายทางของเรานี่มัน
ใช่
ใช้ได้เลยนะเนี่ยเรียกได้ว่าคืออัญมณีล้ำค่าในหน้าร้อนเลย
อ๋อ อ๋อ
สุดยอด
อืม
นี่ดูตากล้องดูตากล้อง
ไอ้นี่มันอ่านให้ออกเสียงให้ถูกอ่ะ มันต้องพูดว่าอะไรโบเกีย
ตากล้องไปยืนคุยอยู่นั่นน่ะ
โบเกียมันแปลว่าอะไรอ่ะ
แป้ง
ถามถามถาม
แป้งตัวเล็กๆ อ๋ออ๋อคนขายตัวไม่เล็ก
คนทำตัวเบลอทุกคน
อ๋อเนี่ยปลาหมอคางดำ
ใช่ใช่จับไปแล้วแต่ก็ยังมีอีก อะ คนก่อนของก้อยคนแล้วนี่ดู สุดยอด ดูสิเปล่งประกายระยิบระยับน่ากินมากนะอืมชื่นใจมากเลยสดชื่นมาก น้ำเชื่อมของเขาอร่อยมากอะแล้วให้กล้องคนบ้าง
เจครับไอ้น้ำนี่ไว้มีไว้ทำไมครับ อ๋อทาน อ๋อ
อ๋อเขามีแก้วไว้ให้ใช่ป่ะ
อืม
เออเออเออ
นึกว่าถ้ามันหวานไปให้เติม
ไม่เวลากินบางคนน่ะเขากินของหวานๆน่ะเขาจะรู้สึกว่าเหนียวเหนียวคอใช่ไหมอะ
อืม
เขาก็ต้องอย่างนี้แหละ มีไหมตอนเด็กๆมีให้กินอย่างนี้ไหมคะ
มีเมื่อก่อนแม่ก็ทำแต่มันไม่เครื่องมันไม่ได้เยอะขนาดนี้
อืม
นี่ของก้อยเป็นน้ำลำไยฮะ น้ำเชื่อมลำไยฮะ
ก็เอาผสมกันลำไยกับน้ำเชื่อมมันชื่นใจมาก
อืมอ๋อนี่มันจะรสถ้าเป็นน้ำเชื่อมลำไยรสมันจะบางกว่า
ถ้าอันนั้นจะหวานเลยใช่ไหม
อันนี้ถ้าเกิดเป็นน้ำตาลน้ำตาลทรายอะ
อืม
รสมันจะแบบเข้มกว่า มันจะหวานมันจะหวานหนาๆกว่า
ขอชิมหน่อยนะคะ อืมอืมอืมมันจะเข้มข้นใช่ไหม
อืม มันจะหวานหนาๆมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นน้ำตาลกรวดโบราณโบราณน้ำตาลเออน้ำตาลทรายแดงอะ
เออเออเออ น้ำตาลกรวดน้ำตาลทรายแดง อืมอืมเพราะว่าสีของตากล้องอะ
อืม
มันจะเข้มนะใช่ไหม
อืม
แต่สีของก้อยอะมันจะอ่อนๆหน่อยอย่างเงี้ย มันจะใสๆสวยงามตามท้องเรื่อง
แต่มันก็ได้อารมณ์แบบกินพวกเต้าถึงอย่างนี้นะ
เป็นไง อืมคล้าย
อืม
ๆ แต่แต่เจ้านี้บอกได้เลยว่าคือทำทำกำลังดีเลยนะรสชาติความหวานนะ
อืม
คือเหมือนแบบเขาขายมาสี่สิบปีอะเขาต้องรู้น้ำหนักมืออยู่แล้วล่ะว่าเขาจะใส่จังหวะยังไงนะ
เขาบอกว่าขายมาสี่สิบปีอะ
ใส่สี่สิบปี ด้วยความที่ดิฉันเนี่ย save ไว้เยอะมาก แล้วก็ไม่รู้หายไปหรือเปล่า
มันเป็นร้านอะไรร้านขายน้ำเหรอ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว save ไว้ในเลมอนเอกมันเป็นร้านขายน้ำเนี่ยแหละ แต่มันจะแบบออกแนวแบบชิคชิควัยรุ่นชอบมายืนถ่ายรูปหน้าร้านกัน เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมคืออันนี้เลยค่ะ ร้านนี้เลยเขาบอกว่ามันชื่อร้านบาร์น้ำผลไม้ถนนพระอาทิตย์นะคะ ตรงป้อมพระสุเมรุเลยเนี่ยอะ
มันดูเหมือนมันจะมีตรงไหนที่เป็นแบบนั้นเลยนะ นี่เปล่า
อันนี้ผัดไทยพระอาทิตย์วัยรุ่นเต็มเลยวัยรุ่นเต็มเลย อ๋อค่ะ ได้แล้วได้แล้ว
你刚才说我要啃西瓜的吗？
Here we go
啊，你要吹西瓜？
ได้แล้ว
呃，excuse me, a fruit punch, only watermelon.
ของเราไหน
ตะก้องสั่งน้ำส้มก้อยสั่งน้ำแตงโมสองถ้วยนี้ร้อยสามสิบ
เราไหน อ่า
看那是啥？我就怕它怪怪的。
แม่ค้าชื่อคุณยุนะเขาเป็นเจ้าของร้าน เออเขาดูวิดีโอของเราด้วย น่ารักมาก ๆ ขายดีมาก ๆ ร้านนี้บอกเลย
这是五块。
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ไอ้ไอ้ไอ้น้ำเนี่ยมันดูแล้วมันเหมือนจะแพงนะอ่าแต่จริง ๆ แล้วมันเป็นน้ำแบบ มันเป็นน้ำคั้นมันเป็นน้ำส้มคั้นแบบ ที่ไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมเลยอะนะใส่น้ำแข็งของก้อยเป็นไงบ้าง
อืม ก็แตงโมเลยค่ะ แตงโมใส่น้ำแข็งอะเออคือไม่ได้เอาไปผสมกับอะไรน้ำชงน้ำเชื่อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือผสมก็ไม่รู้มันก็จะออกหวาน
อืม อืมเป็นน้ำแตงมันเป็นน้ำแตงโมเพียวๆเลย
ๆใช่อัน
ไม่ได้ใส่น้ำเชื่อม
อ่าอันนี้มันเป็นน้ำแตงโมเพียวๆเลย ไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมรสไม่ได้ปรุงแต่งเลยค่ะ
อืม
แต่อร่อยนะ มันแบบมันเหมือนเป็นแตงโมที่ค่อนข้างฉ่ำอะ ไม่ได้แตงโมที่มันจะมีรสเปรี้ยวอะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ไหนกันนะอะให้ตากล้องอธิบาย
จากอ่าท่าพระอาทิตย์ใช่ไหมเราเดินเข้าซอยเขาเรียกว่าซอยชนะสงคราม
เออ อืม
มันจะเดินมาทะลุซอยรามบุตรีเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายแล้วเดินไปทางถนนข้าวสารไปออกตรงถนนข้าวสารเนี่ยแต่ว่าในซอยเนี้ยเขาเปิดมันเป็นซอยแบบเป็นพวกเกสต์เฮาส์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่ละที่เขาจะเปิดเพลงกันค่อนข้างเสียงดัง
อืม
เดี๋ยวเราปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่า
อืมนะ
ถ้ามีเวลาเหลือเราจะถ่ายบรรยากาศในซอยรามบุตรีให้ดูว่าเป็นยังไง
นี่ดูกำแพงอันนี้สิ สวยมาก ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย